วันอาทิตย์วันนี้มีความกังวลใจนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการเงินการงาน นะคะ มีความ คิดมากนะคะ อยู่ในช่วงทบทวนนะคะ จะวางแผนการงานยังไง จะวางแผนการเงินยังไงนะคะ อยู่ในช่วงใช้ความคิดนะคะ ช่วงนี้ก็ คิดเรื่อง ปลีกวิเวก อยากจำศีลนะคะ หรือว่ามีเรื่องให้เครียดให้คิด วางแผนการงานนะคะ ถ้าสำหรับเรื่องหน้าที่การงานถือว่ายังมีความมั่นคงนะคะ แต่ว่าคุณจะต้องนะคะทำงานแบบรูปแบบใหม่ อย่าทำในรูปแบบเดิมนะคะ ไม่งั้นก็ นะคะ ปัญหาก็ยังจะมีมาให้แก้อยู่นะคะ ถ้าใครกำลังสอบนะคะ มีโอกาสผ่าน แต่จะเรียกตัวช้าหรือว่า สอบการสอบครั้งนี้นะคะ การสมัครงานนะคะ รอนะคะ อาจจะช้าหน่อยนะคะ แต่ผ่าน ทำเอกสารการเดินทาง เอกสารใดๆช่วงนี้การเซ็นอนุมัติต่างๆ อ่านดีๆก่อนเซ็นนะคะ ไม่งั้น นะคะ จะมีปัญหาย้อนหลังได้นะคะ ต้องมีความตรงไปตรงมานะคะ เครียดกับงานนะคะ หรือ เครียดกับเงินด้วยเช่นกัน การเงินช่วงนี้ก็อาจจะตึงมือแต่ว่าดวงมีคนช่วยเหลือเรื่องเงินนะ ถือว่ายังมีความมั่นคงในการเงินนะคะ ทำเรื่องกู้ทำเรื่องยืมผ่านจัดการได้ ความรักตึงเครียดหน่อยนะคะ อาจจะมีความแบบหึงกันหรือว่าคู่ครองคนรักเนี่ยนะคะ เป็นคนเจ้ายศเจ้าอย่าง หรือเป็นคนที่ตรงเกินไป หรือว่าเป็นคนที่ชอบขีดเส้นใต้ให้เรา ก็จะทำให้เรากังวลเครียดนะคะ อ่ะ อยู่ในช่วงจะเอายังไงกับความสัมพันธ์ทบทวนไปต่อหรือหยุดความสัมพันธ์นะคะ โอเค คนโสด คนโสดถ้า ยังโสดอยู่ก็จะได้เจอคนประมาณนี้นะคะ จะได้เจอคนที่เขาตรงไปตรงมากฎเกณฑ์เยอะเลือกเยอะนะคะ แต่เป็นคนที่จริงใจนะ ไม่ใช่ว่าไม่จริงใจนะ แต่ว่าเขาค่อนข้างที่จะมีมาตรฐานของเขาสูงเหมือนกันนะคะ อาจจะถ้าเรายอมรับเงื่อนไขเขาได้ก็ถือว่าคบกันได้ แต่จะเป็นคนที่เจ้ายศเจ้าอย่างนะคะ ตึงเนียบทุกเรื่องนะคะ โอเค โชคลาภถือว่ามีโชคจาก เลขคำนวณเลขใกล้ตัวนะคะ เลขเก่า เก้า สาม หนึ่ง หนึ่ง สีเสริมดวงคนวันอาทิตย์วันนี้นะคะ สีแดง สีเทา สีขาว หรือชมพูนะคะ วันนี้มีอะไรที่ต้องจัดการนะคะ แต่ก็ถือว่าเป็นความ มั่นคง เป็นความก้าวหน้านะคะ ทำแล้วดีแต่ให้ต้องรอบคอบนะจ๊ะ ทำบุญเสริมดวง ทำบุญด้วยไฟเลยจ้า เพิ่มแสงสว่าง ทำบุญกับผู้มีพระคุณก็คือแม่ของเรา ส่วนสุขภาพปวดตา สายตาพร่ามัว ความเครียดความดัน ต่อมลูกหมากมดลูกนะคะ หัวเข่า อ่า มีโอกาสได้ปรึกษาหมอเหมือนกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพอ่ะแต่ใดๆวันนี้ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาเจออุปสรรคใด คุณจัดการได้แก้ไขได้นะคะ ด้วยสติปัญญาของคุณแล้วคุณก็จะมีคนช่วยเหลือด้วยนะเอ่อมีคนอุปถัมภ์นะคะ ในทุกๆด้านนะจ๊ะ โชคดีนะคะ วันนี้ขอให้ทุกอย่างราบรื่น สุขภาพแข็งแรงนะคะ การงานการเงินแก้ไขได้นะจ๊ะ โชคดีค่ะ